เสื้อชีฟองงานปักคอจีนค่ะคุณลูกค้า เพนนีมาพร้อมกับเสื้อชีฟอง อีกหนึ่งรุ่นนะคะรุ่นนี้สวยหรูค่ะเป็นทรงคอจีนนะคะ กระดุมปลดได้จริงทั้งหมดนะคะเวลาสวมใส่ปลดประมาณ สามสี่ เมตรก็สวมได้ได้แน่นอนค่ะคุณลูกค้า ด้านข้างนะคะงานปักฉลุลูกไม้นะคะ คุมโทนสวยหรูค่ะคุณลูกค้าสีที่เพนนีใส่อยู่นี่คือสีเบจครีมนะคะคุณลูกค้า งาน detail งานปัก สวยหรูค่ะ งานปักแบบแนวกราฟิกอะค่ะคุณลูกค้า ช่วงตรงนี้ก็มีการ ปักนะคะ ด้านช่วงใกล้ๆชายเสื้อนะคะ ด้านหลังนะคะ รุ่นนี้เป็นผ้าชีฟองเนื้อผ้า จะเป็นชีฟองประมาณเนื้อทรายอะค่ะคุณลูกค้า งานใส่สบายค่ะมีซับในเป็นผ้าชีฟองเช่นเดียวกันนะคะผ้ามีน้ำหนักทิ้งตัวค่ะคุณลูกค้าใส่ทำงานได้ใส่ออกงานได้ได้หมดเลยค่ะคุณลูกค้าสวยคุมโทนนะคะ ข้างหลังอีกครั้งนะคะ detail นะคะ ไซส์ S อกสามสิบหกเพนนีอกจริงสามสิบสามนะคะความยาวอยู่ประมาณที่ยี่สิบสามนิ้วนะคะสะโพกจะอยู่ที่สี่สิบนิ้วค่ะ มีสี่ไซส์นะคะสามหก สามแปด สี่สิบ สี่สิบสองค่ะคุณลูกค้าเดี๋ยวเพนนีใส่อีกสีหนึ่งให้ชมนะคะ สีที่สองนะคะคุณลูกค้า เสื้อชีฟองค่ะคุณลูกค้าเสื้อชีฟองงานปักค่ะทรงคอจีนนะคะกระดุมปลดได้จริงนะคะคุณลูกค้าเป็นงานปักสวยหรูค่ะปักได้สีครีมนะคะ ตัดกับเสื้อชีฟองสีดำค่ะ เพนีใส่สีดำไซส์ M อกสามสิบแปดความยาวยี่สิบสามนิ้วนะคะงานปัก สวยคมกริบค่ะคุณลูกค้านี่นะคะ ช่วงตรงนี้นะคะ ใต้ ช่วงเอวอะค่ะแล้วก็ช่วง เหนือชายเสื้อนะคะ นี่นะคะด้านหลังนะคะด้านหลังก็มีงานปักนะคะคุณลูกค้า นี่นะคะมีซับในเป็นผ้าชีฟองเช่นเดียวกันค่ะ เสื้อชีฟองรุ่นนี้เป็นเสื้อที่มีเป็นผ้ามีน้ำหนักนะคะทรงสวยเท่ค่ะสวยหรูค่ะคุณลูกค้าสีดำมีไซส์สามสิบแปด สี่สิบ สี่สิบสอง สามไซส์นะคะรุ่นนี้ทำมาสองสีนะคะอีกสีหนึ่งเป็นสีครีมค่ะคุณลูกค้า สีครีมแบบสีครีมเบจอะค่ะคุณลูกค้า นี่นะคะ ด้านหลังนะคะ สวยหรูค่ะ งานปักนะคะ กระดุมปลดได้จริงนะคะ คุณลูกค้า ที่โชว์อยู่นี้เป็นไซส์ S สีครีมเบจนะคะ คุณลูกค้า สนใจทักได้นะคะ เพนนียินดีบริการนะคะ มีไซส์ สามสิบหก สามสิบแปด สี่สิบ สี่สิบสอง ค่ะ ขอบพระคุณที่สนับสนุนนะคะ ขอบคุณทุกๆออเดอร์นะคะ ฝากกดหัวใจ กดเป็นกำลังใจ ฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ